อันนี้คืออะไร อ่าแท่งแก้วหรือเราเรียกมันว่าบีกเกอร์นะคะอ่าบีกเกอร์ที่ครูให้ไปเราจะใช้มันเขาเรียกว่าอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์แล้วการดมกลิ่นการดมกลิ่นสารเคมีหรือการดมกลิ่นสารที่เราทำการทดลองอยู่เนี่ยเวลานักเรียนดมนักเรียนดมยังไง นักเรียนดมอย่างนี้ไหม
ไม่
ดมยังไง
เรา
ดมยังไงดมอย่างนี้
ผมดม ไม่ ผมดม
ดมยังไงอ่ะ
แบบนี้
ดมยังไง
ใช่
อ่ะดมยังไง ดมอย่างนี้
ไม่ใช่
ดมยังไง เอาออกมาออกมาดมให้คุณครูดูหน่อยเร็วๆออกมาออกมาสาธิตการดมให้คุณครูดูหน่อย อ่ะออกมา มาเร็วๆแบบนี้ มาดมให้เพื่อนดูอ่ามามองดูเพื่อนนะเพื่อนจะดมให้ดูนะ อ่าดมซิเราดมยังไง ดมเหมือนครูไหม ดมยังไงดมยังไงดูดมยังไง อ่าเอาไว้เอาไว้ตรงไหน อ่าอันนี้เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบจะถูกแล้วอ่าไปค่ะเก่งมากครับพี่อ่าเดี๋ยวคุณครูจะบอกวิธีการดมสารเคมีที่ถูกต้องนะคะที่ถูกต้องว่าเราควรจะดมยังไงถ้าเราดมอาหารเราอาจจะเอาเข้าไปใกล้แล้วก็สูดเข้าไปลึกๆใช่ไหมคะอ่าแต่สิ่งที่เราทำอยู่นี้มันคืออาหารไหมคะ อ่าเราจะทำการทดลองซึ่งการทดลองนี้มันจะมีสารเคมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นการทดลองอะไรก็ตามที่ใช้สารเคมีหรือเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะมีวิธีการสัมผัสมีวิธีการดมกลิ่นอ่าวิธีการดมกลิ่นคือเราใช้มือที่ถนัด ใช้มือข้างที่นักเรียนถนัดตัวนักเรียนถนัดข้างนี้นักเรียนก็จับ สารเคมีขึ้นมาเอาไว้ตรงหน้าตัวเองในพอประมาณระดับพอประมาณแล้วใช้มือที่มันว่างอยู่นี่มันจะมีมือข้างหนึ่งที่มันว่างอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าเอามือที่นักเรียนว่างอยู่ตรงนี้เอาปัด ปัดกลิ่นเข้าจมูกตัวเองอ่าปัดกลิ่นเข้าจมูกตัวเองนักเรียนจะไม่ทำแบบนี้นะอ่าเพราะเราไม่รู้ว่าสารเคมีที่อยู่ข้างในเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อเยื่อจมูกของเราหรือเปล่าอ่าวิธีการสัมผัสวิธีการสัมผัสสารเคมีเอามาไว้ระดับตรงนี้ระดับของนี้ของเราแล้วก็เอามือปัด อ่าเอามือที่ข้างที่เราไม่ได้ถือสารเคมีอ่ะหยิบบีกเกอร์ขึ้นมาคนละใบหยิบขึ้นมาคนละใบ
โอ้
อ่าคนละใบ
อะไร
อ่า
อันนั้นอะไรยังไง
คนละใบ อ่าคนละใบไม่ต้องแย่งกันมันพอ อ่าจับจับข้างที่ถนัดถือข้างที่ถนัดถือบีกเกอร์ข้างที่ถนัดนักเรียนถนัดอ่าแล้วใช้มือที่ไม่ถนัดของนักเรียนปัด ปัดเหนือปัดเหนือแท่งแก้วตรงนี้ปัดเหนือแท่งแก้วนี้อ่ะปัดกินเข้าไหนเข้าปากหรือเข้าไหน
เข้าจมูก
อ่าปัดปัดกลิ่นเข้าจมูกของตัวเองนะคะนี่คือการสัมผัสนี่คือการสัมผัสหรือการดมกลิ่นอ่าการดมกลิ่นขณะที่เราทำการทดลองแล้วทีนี้วิธีการหยด อ่าเห็นอะไรไหมคะ
เห็นค่ะ
มันคืออะไร
มันคือที่หยดน้ำ
อ่าที่หยดน้ำเก่งมากเวลาอันนี้คือหลอดหยดเราไว้หยดน้ำหยดสารเคมี วิธีการวิธีการใช้วิธีการใช้ เดี๋ยวนะ อ่าวิธีการใช้เดี๋ยวครูจะบอกวิธีการใช้ก่อน วิธีการใช้นะคะนักเรียนเห็นไอ้กระป๋องตรงนี้ไหม
เห็น
อ่านักเรียนบีบเอามือบีบกระป๋องตรงนี้บีบกระป๋องนี้แล้วก็ อ่าจุ่มลงไปในน้ำจุ่มลงไปให้มันอยู่ในน้ำนะคะแล้วก็เอามือปล่อย อ่าน้ำมันขึ้นมาอยู่ในนี้ไหม
ขึ้น
อ่า นักเรียนจะดูดเอาน้ำหรือสารเคมีนักเรียนต้องบีบก่อนบีบแล้วก็เอาจุ่มลงไปในน้ำแล้วก็ปล่อยมืออ่าเราจะได้อะไรเข้ามา
น้ำ
อ่าออกมานี่แล้ววิธีการหยดหยดสารเคมีลงในลงในบีเกอร์ให้นักเรียนทำมุมประมาณสี่สิบห้าองศาหรือเรียกง่ายคือเอาให้หลอดหยดให้มันเฉียงๆแบบนี้ไม่หยดลงไปแบบนี้อ่ะไม่หยดลงแบบนี้ให้นักเรียนทำมุมประมาณสี่สิบห้าองศาหรือประมาณเฉียงๆแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมคะ
เห็นครับ
เฉียงๆแบบนี้อ่ะสี่สิบห้าองศาแบบนี้แล้วก็ค่อยๆหยดลงไป อ่ากี่หยดเมื่อกี้คุณหยดไปกี่หยด
หนึ่ง
อ่าหนึ่งหยด กี่หยดแล้ว
สอง
อ่าสองหยดหยดใหม่สองหยดรวมกับหยดแรกเป็น
สาม
สามอ่าอย่าเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะอ่านับช่วยกันนะ
หนึ่
เอาใหม่ใหม่
ง สอง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ากี่หยดคะ
สิบ
อ่านี่คือวิธีการหยดสารเคมีนะคะทีนี้ บีเกอร์ที่อยู่ข้างหน้านักเรียนเดี๋ยวเอาเรียงเอาเรียงเอาเรียงต่อกันดีๆอ่า เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทำการทดลองสัมผัสกลิ่นโดยการหยด
ก็ได้
หยดอะไรลงไป ในการหยดอะไรลงไป
ในการหยดน้ำ
เดี๋ยวคุณครูจะให้เทน้ำลงในบีเกอร์ เห็นสเกลไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่า นักเรียนห้ามสลับบีเกอร์นะอ่าไปที่หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาบีเกอร์มาวางไว้ตรงนี้ค่ะ เนี่ยเอาตัวเล็กๆมา หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค แต่ละกลุ่มคุณครูจะให้นักเรียนเติมน้ำลงไปเติมน้ำลงไป วิธีการเติมน้ำนะคะ เวลานักเรียนจะเทน้ำลงบีเกอร์ นักเรียนอย่าเทแบบนี้ ให้นักเรียนวางอุปกรณ์ที่เราจะเทลงไปวางไว้ที่โต๊ะแล้วให้นักเรียนเอาตาของนักเรียนเนี่ยลงไปหาสเกล เอาตาของนักเรียนลงไปหาสเกลตรงนี้แล้วนักเรียนเทน้ำลงไปคุณครูจะให้ใส่ใบละสี่สิบมิลลิลิตรนะสี่สิบมิลลิลิตรนักเรียนอันนี้มันเป็นน้ำเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เทน้ำลงไปในบีเกอร์เอาเอาตาของเราไปอยู่ในสเกลอยู่ในระดับสเกลห้ามยกบีเกอร์แต่เอาตาของเราไปอยู่ในระดับเดียวกันกับอ่าสเกลแทนอ่านักเรียนดูคุณครูนะคะ อ่าเทลงไปสี่สิบมิลลิลิตร อ่า นักเรียนมามาดูกับคุณครูมาดูกับคุณครู อ่าท้องท้องของน้ำให้มันตรงกับสเกล เนี่ยท้องเห็นท้องของน้ำไหมคะ
เ
อ่าให้ท้องของน้ำตรงกับสเกลตรงนี้เนี่ยสี่สิบมิลลิลิตรนักเรียนต้องเอาตามาให้มันอยู่ในระดับเดียวกับสเกลนักเรียนอย่ายืนเทแบบนี้อ่ะเอาสายตาตัวเองไปอยู่ในระดับเดียวกับสเกลอ่ะคำบุตร เห็นไหมสี่สิบมิลลิลิตรไหมคะ
สี่
เราจะดูสี่สิบมิลลิลิตรที่ใต้ท้องน้ำนะ เห็นไหมเอาระดับสายตาไปอยู่ในระดับเดียวกับสเกล สี่สิบมิลลิลิตรไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าได้สี่สิบมิลลิลิตรเสร็จปุ๊บเอาอีกตัวใบหนึ่งมา อ่าเทเองค่ะกลุ่มเราไปค่ะกลุ่มเรามานี่อันนี้ให้เขาทำไปเราไปหากลุ่มเรา
มา
อ่า
เอาสิ มาต่อแถว
เอาสายตา
ต่อแถว
เอาสายตาไปอยู่ในระดับเดียวกันกับสเกลใบละสี่สิบมิลลิลิตรอ่ะสลับกันทำได้ค่ะ
ไปค่ะ เรียนมาคุณแม่มันต่อแถว
อ่า เทแล้ววางไว้ตรงนี้
เดี๋ยว พ่อ เอาสวยไหมสวยไหมเดี๋ยวสวยไหม
อ่ะเดี๋ยวเอาตัวไหนแก้วไหนที่เทเสร็จแล้วไหมคุณครูครูจะติดหมายเลขให้
เอาก็หนึ่ง น้องผมหมายเลขที่หนึ่งเสร็จแล้ว คุณครูคะ
ค่ะ
สองแก้วนี้เสร็จแล้ว
โอเค
สี่สิบ เอ็ม แอล
สี่สิบมิลลิลิตรหรือยัง ไหน ไม่ติด
โอ้ดู
มันเลยเหรอ
ได้มาเลย
อาเทไหม อ่าใบที่หนึ่ง
เฮียเลย
อ่าใบที่สองเอาไปเรียนต่อกันเลยค่ะหนึ่งสอง
อันนี้ได้แล้ว
อ่าตัวไหนได้แล้วโอเคอันนี้ เรียงไว้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการทดลอง พบว่าคนเราดมกลิ่นไม่เหมือนกัน
จ้ะ บางคนดมกลิ่นเร็ว บางคนดมกลิ่นช้า
ขอบคุณค่ะ